มาไหน
งานแต่ง
งานแต่งเนาะ งานแต่งที่ไหน งานที่นี่เหรอ ที่ต้งขี้เหล็กนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกินแลเนาะ ไม่รู้แกงไรนะ เรามางานแต่งวันนี้ โอเค ไป ถึงงานแต่งกันแล้ว นู่น โอ้ วันนี้มางานแต่ง นู่น งานแต่งต้งขี้เหล็กวันนี้ คนมากนะวะ กับข้าว โอ้ นู่นหม้อครัว ได้ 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 นี่ งานแต่ง นี่ งานแต่ง เจ้าบ่าวอยู่นี่ เดี๋ยวเราต้องพบเจ้าบ่าวก่อนเดี๋ยว นี่มาอยู่ต้งขี้เหล็ก งานแต่ง รับเจ้าสาวแล้ววันนี้นะ เต้น รับเจ้าสาวนะวันนี้นะ รับเจ้าสาว เจ้าสาวคนไหน
เจ้าสาวคนไหนเดี๋ยว
คนไหน นาปอ อ๋อ คนนาปอ นาปอ กินนานยังไม่ได้กินที ฝนตกพอดี มาถึงแล้วฝนตก ฝนตกหนักเลย โอ้ ไม่พบเจ้าบ่าวที เดี๋ยวเข้าไปพบเจ้าบ่าวก่อนเนาะ เจ้าบ่าวตกยังไหมเจ้าบ่าว โอ้ ชุลมุนเลย มาวันเที่ยงพอดีเรา มาวันเที่ยงพอดีแหละ กินนังกันนี่แบบเปียก
เดี๋ยวผมไปเตรียมข้าวให้เนาะ
ได้เลย เดี๋ยวไปเลย ไม่ตกที่ ได้ ได้ นัว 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 เลย พอผู้กองเลย พอผู้กองงานแต่งอันนี้ ทันทีเลยนะ จับเย็นไว้
นู้น มากิน
นู่น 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 มาเสิร์ฟ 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 เรียบร้อยแล้ว มาเสิร์ฟกัน มาเสิร์ฟกันอันนี้ เดี๋ยวต้องถึงครัวเลย ครับ มาถึงครัว มาเลยแกงก่อน โอ้ แกงเนื้อ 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 นู่น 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 เสิร์ฟเลย แกงเนื้อ อันนี้ต้มอะไรนี่ ต้มไก่ ไก่ลูกชิ้น เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะ มาถึงไม่ได้กินที ไป ได้แล้วนี่ ได้แล้วนี่ มาถึงงานก็มากินก่อนแล้ว มากินก็ตักเที่ยวที่ตักตีก่อน แกงเนื้อ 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 ปลาทอดก็ได้แล้ว มี ถึงนี่เลยแหละ หรอยจริงเรา ที่มันเรา ชัดเจนนี่ ป้าเจ้าบ่าว ป้าเจ้าบ่าวรับเจ้าสาวนี่ นี่รับเจ้าสาวนี่ นู่นเจ้าบ่าวอยู่นี่ แน่นอน คุณหมอช่วยวันนี้ คุณหมอช่วยวันนี้ บอกไว้
บอกมา
บอกมา ช่วยทุกวัน โอ้ มาเร็ว โอ้ มาเร็ว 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 อ๋อ ทำอะไรดี
เดี๋ยววันที่ 16 นี่เช้าเนาะ
ได้ ได้ เออ นะ โอเค เอา ได้ ได้ เอา กลับแน่เลยเดี๋ยวนี้ เอาเลย เอานี่ เอา โอเค
ไม่หาย นี่แต่ข้าวอันเดียวแต่
กินข้าวกับเหล้า กินข้าวบ้านนานวันนี้ครับ กินข้าวบ้านนาน พาตัวเอียดมา น้องกิริน คุณครูหนูนา น้องกินไก่ ฮะ กินได้ไร
กินได้ไรครับ
กินได้ไรครับ เอา กินเลย ทำไมไม่กิน กินเลย เอา กินเลย น้ำก็กิน กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน นี่แกงเนื้อ แกงเนื้อครับ แกงเนื้อ นี่ปลาทอด แกงส้มปลามอง น้ำจุบ แต่ข้าวผัก ต้มผักครับ นี่ต้มผัก ร้อยแล้วก็เนี่ยครับ ยอดแตง ยอดแตง ยอดแตงกับพี่เล็กครับ ท่านผู้ชม นี่ บรรยากาศฝนตกๆ นะครับ แต่น้ำท่วมเลยตรงนี้ กินพลาง น้ำท่วมพลางเลยนะครับ เจ้าบ่าวอยู่นี่ครับ ผู้ชม อ๋อ นี่ครับ ยิงแต้ม ฝนนี่ยิงแต้มมาก เอา กินน้ำเร็ว กินน้ำเร็ว เอา ดื่มเลย เนี่ยครับ อยู่ในงานนะครับ ในงานฝนมันตก แต่วันนี้ตกหนักเลยนะครับ ตกหนักเลย น้ำเริ่มท่วมแล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยผมก็เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหาซอง ฮะ นี่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้เดินทางหลบนะครับ ได้เดินทางหลบ ก็ฝนมาตกเลยว่า ฝนยังตกอยู่เลย ผมก็ต้องเลยตอนเดียวเดินทางไปวางหรีดเหล้าที่เขาไม้แก้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ กินแล้วเนาะ
ทักทายอีกที
ทักทายอีกแล้ว
คนนี้แหละสุดยอด
โอเค ไปเลย ไปเลย